สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 2 นะครับผม อยู่ที่บทที่ 3 ครับพีระมิดกรวยแล้วก็ทรงกลมนะ อยู่ที่หน้า 139 ครับ แบบฝึกหัดที่ 3.2 กไก่ เรื่องนี้เราจะอยู่ในเรื่องของกรวยนะครับเนี่ยอยู่ในเรื่องของกรวย เขาจะมาหาปริมาตรครับของกระโจมของเผ่าอินเดียแดง เป็นลักษณะของกรวย สูงนี่สูงคือตรงนี้สูง นี่สูง นะสูงตัวนี้ 3.25 กรวย นะครับพื้นที่มันจะเป็นอะไรครับ วงกลมถูกต้องไหม พื้นที่ฐานของมันจะเป็นวงกลมครับรัศมีเป็นเท่าไหร่ นี่รัศมีรัศมีเท่าไหร่ 1.75 นี่ 1.75 ตัวนี้ สูตรการหาปริมาตรของเขาครับนะครับมันก็ใช้ กรวยหัวแหลมหัวแหลมจะมี1/3ครับ เนาะมาเริ่มตัวนี้เลยวิธีทำนะครับ เขาถามหาปริมาตรมัน เอาสูตรมันก่อนเลยปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานพื้นที่ฐานเป็นวงกลมก็พาย r กำลังสอง แล้วก็คูณกับสูง พาย r กำลังสอง h นะครับ จริงๆเขาจะเขียนแบบนี้ นี่เขาเขียนพาย นะ1/3พาย r กำลังสอง h ตัวนี้ ถ้าไม่มี1/3จะเป็นทรงกระบอก มี1/3เพราะว่าหัวมันแหลม มันเป็น3เท่าของทรงกระบอก นั่นเองพีระมิดก็หัวแหลมเห็นไหมเรื่องที่แล้ว ตัวนี้เราก็แทนค่าหาได้เลยข้อ1ก็เรารู้ทุกตัวแล้วนะครับ1/3เราจะให้พายเป็นอะไรอ่ะโจทย์ไม่กำหนดมาเราก็ให้พายเป็น 3.14 แล้วกัน คูณ 3.14 แล้วก็คูณ r r เป็น 1.75 กำลังสอง จุดตัวนี้คือเครื่องหมายคูณนะเนี่ยคูณนะคูณ แล้วก็คูณกับสูงคือ h h เท่าไหร่ 3.25 หน้าที่เราแล้วครับ ไปคูณไปคูณไปคูณแล้วก็หารด้วย3ได้คำตอบมาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น นะอันนี้ไม่คูณให้ดูแล้วกันนะครับ ครูคูณมาให้แล้วนะ ตัวนี้คือแทนปุ๊บ ไปคูณเอาเองคูณเลขเยอะอยู่นะ เนี่ยเลขเยอะอยู่นะ ทศนิยมเป็น8ตำแหน่งอ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเคลียร์แล้วก็ใช้ค่าประมาณให้มันเหลือ2ตำแหน่งเอาครับ มันก็ได้ประมาณ 10.42 ครับผม หน่วยก็เป็นลูกบาศก์ นะครับลูกบาศก์เมตรนั่นเอง แล้วก็ตอบให้เขาหน่อยครับผมดังนั้น มันเป็นโจทย์ปัญหาครับ ปริมาตรของ อากาศ ภายใน อะไรภายในกระโจมปะ นะภายในกระโจมตัวนี้เป็นรูปกรวยนั่นเอง กระโจมครับมีอยู่ประมาณ 10.42 ลูกบาศก์เมตร เยอะหน่อยนะตอนนี้เขียนนะเดี๋ยวมันจะสั้นไปเพราะว่าครูไม่ได้คูณให้ดูนะครับ คูณเองเป็นนะครับตัวนี้แต่เลขมันจะเยอะครับเดี๋ยวเสียเวลา เนาะคำตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปคูณตัวนี้คูณตัวนี้แล้วค่อยหาร3นะค่าที่ได้ก็จะได้ประมาณตัวนี้นะครับผมในข้อ1ก็เสร็จแล้วไปดูต่อข้อ2ครับลบนะ ข้อ2ก็บอกว่าเทียนไขครับแฟนตาซี2แบบครับ แบบแรกทำเป็นทรงกระบอก มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว3เซนและสูง5เซนอีกแบบหนึ่งทำเป็นกรวยสูง6เซนและมีรัศมียาว2เซนนักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่ากันและมากกว่ากันเท่าไหร่ นั้นแสดงว่า2ตัวเนี้ย เขาให้เราเปรียบเทียบ2อัน อันแรกคือของอะไรครับของทรงกระบอก นะมาดูก่อนของทรงกระบอก นะครับ ข้อ2แบบแรกเราจะหาแบบทรงกระบอกก่อน วิธีทำ นะครับเราจะหาปริมาตรของทรงกระบอกก่อน ปริมาตรของ ทรงกระบอก ทรงกระบอกของเทียนไขตัวนี้สูตรว่าไงครับพื้นที่ฐาน คูณสูงพาย r กำลัง 2 h ได้ตัวนี้ นะครับของทรงกระบอกนะปึ๊บเริ่มแทนพาย 3.14 ครับ คูณ r ยกกำลัง 2 r รู้ไหม เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น3นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น3เซน แสดงว่าบอก r มันเป็นใน r ก็เท่าไหร่1จุดอะไร 1.5 นะ รัศมีต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางครับเอา3ไปแบ่งครึ่งก็ได้ 1.5 นั้นแสดงว่าตัวนี้รัศมีเป็น 1.5 กำลัง2แล้วก็ค่อยคูณกับสูงสูงเท่าไหร่สูง5เซน ก็จะจบ จริงๆเราจะอาจจะใช้เป็น3ส่วน2ก็ได้นะเลขจะได้คิดง่ายขึ้น เนี่ย3ส่วน2นี่มันจะตัดกันได้ครับ4ตัดได้ได้เท่าไหร่ก็แค่เท่านั้นเนาะอันนี้น่าจะได้เป็นค่าประมาณครับ นะ ปุ๊บเราก็คิดออกมานะเอา 3.14 ไปคูณกับอะไรไปคูณกับ 2.25 25 แล้วก็ค่อยคูณกับ 5 ได้เท่าไหร่ได้35ครับ จุด 325ได้ตัวนี้ ลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เป็นเทียนไขของอะไรครับเป็นเทียนไขของทรงกระบอกครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเทียนไขของทรงกระบอก อีกอันนึงเป็นเทียนไขของทรงอะไรครับอีกแบบนึงเป็นของกรวยครับ นะอีกแบบนึงเป็นของกรวย อีกอันนึงเป็นปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยจำได้ไหมคืออะไร ปริมาตรของกรวยคือหัวแหลมมี1/3แล้วก็คูณพาย r กำลังสองคือพื้นที่ฐาน h คือสูง กรวยบอกว่าสูง6รัศมี2ได้ 3.14 มี1/3ก่อน1/3คูณ 3.14 คูณรัศมีเท่าไหร่ รัศมี2ป่ะโจทย์บอก2รัศมี2สูง6เนี่ยรัศมี2กำลัง2แล้วก็คูณกับ6นี่นะใจดีหน่อยนี่มันตัดได้ มันเอื้อเราอยู่ครับข้อนี้ไม่ยากมากอันนี้ก็คิดได้ เอา4ไปคูณตัวนี้ครับ4ไปคูณตัวนี้ก็จะได้ประมาณ4 4 16 5 12ได้ตัวนี้ เดี๋ยว แล้วก็คูณ2ด้วยมันตัดเหลือ2ตัวนี้คูณ2เอา12ไปคูณ12 4 48 8 8 4 3 2ไม่12นะอันนี้ได้2คูณนี้เป็น8 8 4 3 2 8 1 8 8 3 24เป็น25แต่ตัวนี้ครับนี่ลูกบาศก์เซน ตอนนี้เราหาเทียนไขของทรงกระบอกแล้วก็เทียนไขของกรวยได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราหากันเรียบร้อยแล้วโจทย์ถามหาอะไรครับโจทย์ถามหาว่าอันไหนมากกว่ากันครับและมากกว่ากันเท่าไหร่ นะ อันไหนมากกว่า ทรงกระบอกหรือว่ากรวยทรงกระบอกมากกว่านะครับเราก็ตอบครับผม ดังนั้น นะครับ เทียนไข แบบ ทรงกระบอก นะแบบทรงกระบอก จะใช้ เนื้อเทียนครับ เนื้อเทียนมากกว่า แบบกรวยแบบทรงกรวยป่ะ แบบกรวยเฉยแบบกรวยแบบกรวย และ โจทย์ถามด้วยว่ามากกว่าเท่าไหร่มากกว่า ก็ 35.325 ลบ 25.120 ได้เท่าไหร่ได้5ได้0ได้2ได้10นี่ได้ตัวนี้ ลูกบาศก์เซน มากกว่าอยู่เท่านี้ครับ เซนติเมตร ความหมายของโจทย์ปัญหาก็กรุณาตอบในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการให้ด้วย หาทรงกระบอกหาของกล้วย ทรงกระบอกมากกว่าเท่าไหร่ก็ทรงกระบอกตั้งลบด้วยของกล้วยก็จบ ไปดูต่อข้อ3ครับลบนะ ข้อ3ครับ อันนี้ธูปหอมนะ นี่ธูปหอมเคยเห็นไหมเคยได้เห็นไหมธูปหล่อหอมที่เขาทำมาครับเนี่ย ธูปหอมผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านครับที่ทำมาจากขี้เลื่อยผสมกับผงไม้หอมเป็นส่วนประกอบหลักกลิ่นหอมมาจากการเติมตะไคร้หอมมะลิกฤษณาปริชาติกลิ่นจากธรรมชาติครับลาเวนเดอร์ ลงไป นะครับมีรูปร่างตามต้องการชาวบ้านได้รับ ใบสั่งสินค้าผลิต ธูปหอมทรงกล้วยนี่ทรงกล้วย ขนาดสูง1 นิ้ว และมีเส้นผ่าศูนย์กลาง และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวครึ่งนิ้ว ยาวครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วครึ่งของครึ่งอีกนะทีเนี้ยดูดีๆนะ นั้นแสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ยาวเท่าไหร่ ครึ่งนิ้วก็คือเท่าไหร่ 0.5 ไหม เราใช้ 0.5 ก็ได้หรือจะใช้1/2ก็ได้นี่ นั้นแสดงว่ายาวครึ่งนิ้วก็คือ 0.5 0.5 นิ้ว อันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะเส้นผ่าศูนย์กลางปกติเขาจะใช้ดี ถ้า D เป็น 0.5 R รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของมันก็ได้เป็น 0.25 นิ้ว ได้ตัวนี้ หรือเราจะใช้เป็น1/2ก็ได้ถ้าเป็น1/2ถ้าตัวนี้เป็น1/2อันนี้ก็แบ่งครึ่งอีกหาร2อีกหาร2อีกก็ได้1/4 นิ้ว อยู่ที่เราว่าเราจะใช้ตัวไหนได้หมด จำนวน 50,000 ชิ้น ชาวบ้านควรเตรียมขี้เลื่อย ผสมกับผงหอมเพื่อทำธูปนี้ไว้เท่าไหร่ก็คือหาปริมาตรของมันนั่นเอง ข้อ4นะครับตัวนี้ไม่ยากหาปริมาตรของกลวยครับเขียนเยอะแค่นั้น นั้นแสดงว่าข้อ3วิธีทำ นะครับวิธีทำ ปริมาตรครับผม ปริมาตรของกรวย เท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h เขียนทุกครั้งท่องทุกครั้งเดี๋ยวก็ขึ้นใจครับ ใช้เป็นค่าประมาณเลย ได้เป็น1ส่วน3คูณพาย 3.14 คูณ r r เท่าไหร่ 0.25 กำลัง2แล้วก็คูณกับ h h เท่าไหร่ h คือ 1 ได้ตัวนี้ ที่เหลือเราก็คำนวณออกมานะครับ เราก็คำนวณออกมา อันนี้เราคิดแค่ชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้กำลัง2 25 25 ได้ 6 2 5ทศนิยม4ตำแหน่งได้ตัวนี้ เอาไปคูณกับตัวนี้แล้วก็หารด้วย3คำตอบที่ได้คือ 0.06542 ลูกบาศก์นิ้วนี่คูณให้เรียบร้อยนะ ลองไปคูณเองนะครับว่างๆลองไปทดเองพอดไว้ก่อนแล้วก็ลองไปคูณดูว่าตรงกันหรือเปล่า อันนี้คือ1ชิ้นครับ แต่เขาต้องการเท่าไหร่ เขาต้องการ5นะครับ เขาต้องการ500ชิ้นครับ นั้นแสดงว่าธูป1ชิ้นนะครับ ใช้ 0.06542 ลูกบาศก์นิ้ว นี่ลูกบาศก์นิ้ว เขาต้องการเท่าไหร่ครับ ต้องการธูปหอม ธูปเนี่ย 50,000 ชิ้น จะได้ ก็ชิ้นหนึ่งมันได้ตัวนี้ คูณกับ 50,000 ไปเลย ก็จะได้ออกมาว่าได้อะไร เลื่อนจุดกี่ตัว เลื่อนจุด4ตัว เลื่อนจุด4ตัว 1 2 3 4 ไปอยู่ตรงนี้ ศูนย์หายหมด เอา5ไปคูณแล้วก็ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ จะได้ค่าประมาณ5 2 10ใช่ไหม5 4 20เป็น21ทด2 5 5 25เป็น27ทด2 5 6 30 32ทศนิยมกี่ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่งอยู่นี่ ใส่คอมมาก็ได้เป็นลูกบาศก์นิ้ว นี่ต้องใช้ธูปเท่านี้ครับ 3,271 ลูกบาศก์นิ้วครับ ต้องเตรียมธูป และต้องเตรียมไอ้นี่ครับนี่ ขี้เลื่อยผสมกับไม้หอมไว้เท่านี้นะ ก็ได้แล้วตัวนี้ก็จบนะ โอเคเนาะ นี้ไม่ได้สรุปอะไรให้มากนะ สรุปเองแล้วกันนะครับ ไปดูต่อข้อ 4 ครับ ข้อ 4 เดี๋ยวเป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมันจบหน้านี้ไป ข้อ 4 เขาบอกว่าอะไรครับ ยอดนะครับ สถูปวีรชน อ่านว่าอะไรวะนั่นเนี่ย <laughs> นะ สถูปนะ วีรชน ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา นี่ เป็นคล้ายๆกรวยเลย เห็นไหม เป็นคล้ายๆกรวย มีลักษณะเป็นกรวยกลวง โดยมีความสูง 9 เมตร และเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของฐาน 2 เมตร จงหาว่าอากาศภายในนี้มีปริมาณเท่าไหร่ ก็หาปกติครับตัวนี้เนาะ เขียนแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ข้อนี้ข้อ 4 ครับ วิธีทำ เราเริ่มที่อะไรก่อน เราเริ่มที่ปริมาตรของกรวยก่อนครับ ปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยเท่ากับอะไร กรวยหัวแหลมครับ มี1ส่วน3 พาย r กำลัง 2 h ก็แทนค่าครับ ได้1ส่วน3คูณพาย พาย 3.14 คูณ r เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 2 เมตร นี่เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 2 รัศมีเป็นเท่าไหร่ r เท่ากับ 1 นะ เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะ นั่นแสดงว่าตัวนี้เป็น1กำลัง2แล้วก็คูณกับสูงสูง 9ได้ตัวนี้นะครับ ก็เราก็คูณออกมา ใช้เป็นค่าประมาณนะครับ 3 ตัดได้ครับ โชคดีนิดนึง เหลือ 3 3 เอาไปคูณกับ 3.14 3 4 12 ทด 1 3 1 3 เป็น 4 3 3 9 ลูกบาศก์เมตรครับ นี่ครับผม ได้ตัวนี้นะ เวลาตอบเหรอ เวลาตอบตอบตามสิ่งที่โจทย์ถามนะ ข้อ 3 ครูไม่ได้ทำให้ดูนะ ทำเองนะ ดังนั้น โจทย์ถามมาอากาศครับ อากาศภายใน ยอด ของ เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย สถูปเหรอ สถูปวีรชนนะ รูปวีรชนมีปริมาตรประมาณ 9.42 ลูกบาศก์เมตร นี่ได้ตัวนี้นี่นะซูมให้หน่อยนี่ ก็จบครับไม่มีอะไรมากจำสูตรขึ้นใจยัง ปริมาตรของกรวยเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับกรวยเดี๋ยวเผื่อๆเดี๋ยวประยุกต์เนี่ยมันจะใช้พีทาโกรัสได้เหมือนกันนะกรวย ตัวที่เอาพีทาโกรัสมาใช้ก็คือพวกหัวแหลมทั้งหลายแหละ มี2รูปก็คือพีระมิดกับกรวยนั่นเองเนาะ นั้นแสดงว่าเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ